สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอประวัติ พระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรวัดพระแก้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนะครับ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะครับ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวัง จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ พระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยก อ่อนเนไฟนะครับ สีเขียวดังมรกตนะครับ เป็นพระพุทธรูปสกุลศิลปะ ก่อนเชียงแสนหรือ ก่อนเชียงแสนถึงศิลปะเชียงแสนนะครับ หลักฐานที่ตรงกันระบุว่าพบครั้งแรก ประดิษฐานอยู่ในเจดีย์วัดป่ายะ ตำบลเวียงเมืองเชียงรายนะครับ ปัจจุบันก็คือวัดพระแก้ว อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับ ในปีพศหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด หรือคศหนึ่งสี่สามสี่นะครับ ฟ้าได้ผ่าลงองค์พระเจดีย์จนพังทลายลง จึงพบพระพุทธรูปพอกปูนลงรักปิดทอง จึงได้นำไปไว้ในวิหารนะครับ ต่อมาปูนบริเวณพระนาสิกหรือว่าจมูกอ่ะ เกิดจากเกิดกระเทาะออกนะครับ เห็นเป็นเนื้อมรกต จึงกระเทาะปูนออกทั้งองค์ เห็นเป็นเนื้อหยกสีมรกตทั้งองค์นะครับ สันนิษฐานว่าพระแก้วมรกตสร้างขึ้นในปีพุทธศักราชห้าร้อยนะครับ โดยพระนาคเสนเถระวัดอโศการามกรุงปันนะ ในแผ่นดินในพระเจ้ามิลินนะครับ เมนันเดอร์นะครับ สมเด็จพระอมรินทราธิราช พร้อมกับพระวิสุทธิกรรมเทพบุตรได้นำแก้วโลกทิพย์รัตนายกนะครับ อันมีรัตนายกดิลกเฉลิม หนึ่งพัน ดวง สีเขียวทึบหรือว่าหยกอ่อนนะครับ นำมาจำหลักเป็นพระพุทธรูปถวายให้พระนาคเสน ถวายพระนามว่าพระพุทธรัตนพันมณีมรกตนะครับ พระนาคเสนจึงได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในพระพุทธรัตนพันมณีมรกตเจ็ดพระองค์คือ พระโมลี พระนราช พระนาภี พระหัตถ์ซ้ายขวา และพระเพลาซ้ายขวานะครับ เมื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้ว อัญเชิญขึ้นประดิษฐานแล้วนั้นได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น พระนาคเสนได้พยากรณ์ว่าพระแก้วองค์นี้จะเสด็จไปโปรดสรรพสัตว์ในเบญจประเทศคือศรีลังกา กมโพชะศรีอโยธยา โยนวิสัย ปมะละวิสัย และสุวรรณภูมินะครับ เจดีย์วัดป่าเยะหรือวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายนะครับ สันนิษฐานว่า ถูกอสนีบาตค้นพบพระพุทธมหามณี รัตนปฏิมากรนะครับ พุทธศักราชประมาณแปดร้อยประมาณนะครับ แปดร้อยโดยประมาณในแผ่นดินพระเจ้าสิริกิติกุมารนะครับ พระเชษ พระเชษฐา ธิราช โอรสในพระเจ้า ดักละราชนะครับ ขึ้นครองราชสมบัติเมือง ปาลีบุตรนะครับ เป็นช่วงที่เมืองปาลีบุตรเกิดมหากลียุค มีทั้งการจลาจลภายในและข้าศึกภายนอก ผู้คนในปาลีบุตรที่เคารพนับถือพระพุทธรัตนพันมณีมรกต ลงสู่สำเภาแล้วเดินทางลี้ภัยไปยังลังกาทวีป เมื่อถึงลังกาทวีปพระเจ้าแผ่นดินลังกาทวีปในสมัยนั้น ไม่ทราบนามนะครับ ทรงรับรักษาพระพุทธรัตนพันมณีมรกตเป็นอย่างดี และทรงอุปถัมภ์และทรงอุปถัมภ์ค้ำชูชาว ปลีบุตรเป็นอย่างดี สมควรตามความดีความชอบนะครับ พุทธศักราชที่ หนึ่งพัน โดยประมาณนะครับ ในแผ่นดินศรีเกษตรพุกามประเทศนะครับ พุทธศักราช หนึ่งพัน โดยประมาณนะครับ ในแผ่นดินศรีเกษตรพุกามประเทศนะครับ พระมหากษัตริย์ผู้ครองนคร ขณะนั้นคือพระเจ้า อนุรุทธราชาธิราช หรือพระมังมหา อนุรัธาชอนะครับ เป็นภาษาคำเป็นภาษามอญนะครับ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีพระ อาณานุภาพมาก บริบูรณ์ด้วยพลช้างพลม้า และทหารมากมาย แต่พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ตั้งมั่นอยู่ใน สัมมาทิฏฐิทำนุบำรุงศาสนาอย่างดี มีพระราชโองการให้ส่งสารและเครื่องบรรณา และเครื่องมงคลบรรณาการไปยังลังกาทวีป เพื่อขอคัดลอกพระไตรปิฎกและขอพระแก้วมรกตกลับมาด้วย แต่เรือที่บรรทุกพระแก้วมรกตถูกพายุพัด พัดเข้าไปทางอ่าวกัมพูชาแทน พระเจ้านารายณ์ราชสุริยวงศ์ หรือเจ้ากรุง อินทปัตมหา นครนะครับ กัมพูชาสั่งให้อำมาตย์คุมสำเภากลับไปถวายคืนแก่พระเจ้าอนุรุทธ แต่ส่งกลับไปเพียงพระไตรปิฎกเท่านั้น ไม่ได้ส่งพระพุทธรัตนพันมณีไปด้วยนะครับ หลังจากที่พระแก้วมรกตได้ประดิษฐานอยู่กรุง อินทปัตนานพอสมควร ในแผ่นดินพระเจ้าเสน่ห์ราช เกิดพายุฝนขนาดใหญ่ตกเป็นนิจ การยาวนานหลายเดือน พระเจ้าเสน่ห์ราชก็สวรรคตด้วยอุทกภัยนั้น พระมหาเถระที่ไม่ปรากฏนามนะครับ ก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตขึ้นเรือสำเภาหนีไปยัง ที่ดอนนะครับ พระเจ้าอติ อติตราชนะครับ หรืออาทิตราชนะครับ เจ้าครองนคร อโยธยาหมายถึงอโยธยาโบราณนะครับ ทราบจึงเสด็จกระบวนพระพยุหยาตราไปอัญเชิญพระแก้วมรกต ไว้ในที่ปลอดภัย โดยทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตประดิษฐานใน พระมหาเวชยันตปราสาทนะครับ และได้ประดิษฐ์ในนครอโยธยาอีกหลายรัชสมัยนะครับ ต่อมาเจ้าเมืองกำแพงเพชรซึ่งเป็นพระบรมญาติกับกษัตริย์อโยธยาสมัยนั้น จึงทูลขอนำพระแก้วมรกตขึ้นไปประดิษฐานที่เมืองกำแพงเพชรอีกหลายรัชสมัย ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วกำแพงเพชร ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ต่อมาเจ้ามหาพรหมพระอนุชาของพระเจ้ากือนาเจ้าผู้ครองหัวเมืองฝ่ายเหนือสามหัวเมืองคือเชียงรายเชียงแสนและเมืองฝาง ได้ลี้ภัยจากศึกสงครามกับเมืองเชียงใหม่ไปอาศัยอยู่กับ พญายานติด พญายานติด เจ้าเมืองกำแพงเพชร ต่อมาเมื่อกลับไปเมืองเชียงรายก็ทูลขอพระแก้วมรกตต่อเจ้าเมืองกำแพงเพชร พระเจ้ากำแพงเพชรจึงได้ถวายให้พระเจ้า มหาพรหมนะครับ เมื่อพระเจ้ามหาพรหมชราลง ด้วยความเป็นห่วงในพระแก้วมรกตจึงได้ทำการพอกปูนจนทึบและลงรักปิดทองเสมือนพระพุทธรูปสามัญทั่วไป แล้วบรรจุเก็บไว้ในเจดีย์วัดป่ายะ ในเมืองเชียงรายโดยไม่ให้มีใครรู้จนกระทั่งเกิดอสนีบาต ลงเจดีย์ตามที่ปรากฏในพงศาวดารของล้านนานะครับ หลังจากนั้นพระเจ้าสามฝั่ง แกนแห่งเมืองเชียงใหม่ทราบข่าวการค้นพบพระพุทธรูปนี้ จึงเชิญมาประดิษฐานที่เชียงใหม่ แต่ช้างทรงพระแก้วมรกตกลับไม่เดินไปยังเชียงใหม่ แต่ ได้เดินไปทางลำปางหากช้างนั้นมีพระแก้วมรกตอยู่บนหลังช้าง เชียงใหม่เห็นว่าลำปางก็อยู่ในอาณาจักรล้านนา จึงนำไปไว้ที่วัด พระแก้วดอนเต้า ถึงสมัยพระเจ้าติโลกราชได้เชิญพระแก้วมรกตมายังเชียงใหม่ สร้างปราสาทประดิษฐานไว้แต่ถูกฟ้าผ่าหลายครั้ง เมื่อ ครั้นเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งล้านช้างซึ่งเป็นญาติกับราชวงศ์ล้านนามาครองเมืองเชียงใหม่ เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาเสด็จกลับหลวงพระบาง ก็เชิญพระแก้วมรกตไปด้วยพร้อมกับพระพุทธสีหิงค์ ทางเชียงใหม่ขอคืนก็ได้แต่พระพุทธสิหิงค์ เมื่อล้านช้างย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาเวียงจันทน์ก็เชิญพระแก้วมรกตลงมาด้วย ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุง ธนบุรีขึ้นเป็นเมืองหลวง พระองค์ได้ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบางมาจากอาณาจักรล้านช้างเมืองเวียงจันทน์ ในครั้งนั้นประดิษฐานไว้ที่วัดอรุณ ราชวราราม ต่อมาเมื่อสิ้นรัชสมัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งท่านก็ทรงอัญ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรลงบุษบกในเรือพระที่นั่งเสด็จข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มาประดิษฐานยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร จนถึง ปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนพระบางได้คืนให้แก่หลวงพระบางประเทศลาวไปนะครับ เรามาดูคาถาบูชาพระแก้วมรกตนะครับ หรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า พุทธมหามณีรัตนปฏิมากะลังปูเชมิ ทุติยัมปีพุทธมหามณีรัตนปฏิมากลังปูเชมิ ตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากลังปูเชมิ เอเตนะสัจจวัชเชนะมหาเตโชเจวะ มหาปัญโยจะมหาโภโคจะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโห งั้นเดี๋ยวเรามาดู งั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคล พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับ หรือพระแก้วมรกตกันนะครับ อันนี้จะเป็นพระผงนะครับ อยู่ในกล่องรูปแปดเหลี่ยมนะครับ น่าน่าจะเขียนว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ สำนัก พระราชวังครับ ด้านในก็แกะออกมาก็จะเป็นรูปพระผงนะครับ เป็นรูป พระแก้วมรกต ทรง ฤดูร้อนนะครับ พระแก้วมรกต ท่านจะเปลี่ยนชุดทรงมีสามฤดูนะครับ ฤดูร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาวนะครับ อันนี้เป็นพระผงรูปทรงกลมนะครับ พระแก้วมรกตนั่งอยู่บนฐานนะครับ ด้านหลัง จะเขียนเป็น ตาชฎาเป็นรูปชฎานะครับ เขียน วัดพระศรีรัตนมหาศาสดารามนะครับ สำนักพระราชวังนะครับ พระรุ่นนี้สร้างปีพศสองห้าห้าศูนย์นะครับ ขอบข้างก็จะเป็นขอบเรียบธรรมดานะครับ มีโค้ดเลขเก้านะครับ อยู่ตรงปลายนี่นะครับ ชัดไหมครับ ตรงนี้ ก็จะมีมวลสาร น่าจะเป็น ทองที่แปะ องค์พระนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็จะหาเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟัง ต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ